วันนี้ก็มารู้จัก เครื่องมือนะคะตรวจวัด คลื่นความถี่ของสนามแม่เหล็กหรือเรียกว่าชีพจรโลกนะคะ ก็คือเรียกว่าซูมานะเลโซแนน หมายถึงว่ามนุษย์คือจิตวิญญาณที่เข้ามาหลอมนะคะรวมกับกายเนื้อนอกจากนั้นเรายังหลอมรวมเข้ากับจิตสำนึกและพลังงานที่รวมเข้ากันเป็นโลกเมื่อเราเกิดมาในร่างมนุษย์เราจะต้องปรับตัวนะคะให้เข้ากับส่วนประกอบและความถี่ของดาวเคราะห์โลก ความถี่ของโลกที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมันจะไปกระเทาะเอาสิ่งที่อุดตันทางพลังงานในสนามพลังงานออร่าของเราออก สิ่งอุดตันนี้เองที่ทำให้ร่างกายหยาบของเรายังคงติดอยู่ในช่วงคลื่นความถี่ที่ต่ำการที่ความถี่โลกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นเรื่องที่ดีเพราะมันคือการชำระล้างนะคะสนามพลังงานของมนุษย์ครั้งใหญ่ แต่ต้องเกิดในช่วงระยะเวลาที่พอดีเท่านั้น ลองคิดดูนะคะว่าเหมือนเราถูกไฟดูดนั่นแหละ หากเป็นไฟจากแบตเตอรี่มันก็จะทำให้เรารู้สึกเจ็บจี๊ดนิดๆแต่หากเป็นไฟบ้านก็อาจถึงตายเลยทีเดียว คำอธิบายด้านจิตวิญญาณกล่าวว่ายิ่งความถี่ของร่างกายเราสูงขึ้นเท่าไหร่ประสบการณ์ด้านความจริงที่เราสัมผัสจะมีความหนาแน่นน้อยลงดังนั้นเป้าหมายครั้งนี้คือการเปลี่ยนแปลงความหนาแน่นของเรา สิ่งที่เกิดขึ้นคือการสร้างความสามัคคีและเป็นหนึ่งเดียวกับมนุษยชาติ บนรากฐานของจิตสำนึกที่มีความรักเป็นที่ตั้งขณะที่ยังคงดำรงชีวิตอยู่ในกายเนื้อนี้เอง เป้าหมายเหล่านี้จะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อมีการปลดปล่อยพลังงานที่เกิดนะคะตั้งแต่เรายังเป็นเด็ก หรือแต่ชาติปางก่อนที่ยังทำให้เราติดอยู่กับการสร้างมายาที่หนาหนัก และความไม่สบายกายไม่สบายใจโรคภัยต่างๆหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมบางคนจึงมีอาการที่เกิดจากความถี่ของโลกเพิ่มสูงขึ้น แต่อีกหลายๆคนกลับไม่รู้สึกอะไรเลย คำตอบคือหากมนุษย์เรายังคงติดอยู่กับรูปแบบ และความคิดเดิมๆหรือยังคงหลงวนอยู่กับความถี่ในระดับต่ำความถี่ของโลกที่สูงขึ้นก็ช่วยอะไรไม่ได้นัก แต่หากคนใดที่มีการปรับจิตสำนึกให้สูงมากพอที่จะรู้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นและสนามที่จะเปิดจิตและเปิดใจรับกับปรากฏการณ์ที่เป็นอยู่ คนผู้นั้นก็จะเริ่มซึมซับเอาความถี่ใหม่ที่เกิดขึ้นจะเร็วหรือช้าขนาดไหนอันนี้ต้องขึ้น กับว่าจิตของเรายอมแค่ไหน การซึมซับเอาความถี่ใหม่นี้เข้าไปจะทำให้ธาตุน้ำในร่างกายเริ่มสั่นสะเทือนตามความถี่ที่พุ่งสูงขึ้นมากมายอาการที่น่าจะเกิดขึ้นนะคะก็จะมีอาการตัวร้อนเป็นพักๆเพราะร่างกาย เมื่อเปลี่ยนความถี่เป็นแรงสั่นสะเทือนมากขึ้นจะทำให้ความร้อน มากขึ้น มีปัญหาสายตาเบลอมองเห็นไม่ชัดหัวใจเต้นผิดจังหวะ อาการเจ็บปวดที่หาสาเหตุไม่ได้หรือ มาและไปแบบแปลกๆหรือมาอยู่จนเรายอมรับว่าเจ็บแล้วจึงหาย ได้ยินเสียง อื้ออึงนะคะในหูทั้งสองข้างบางทีก็จะเป็นประมาณความถี่สูงๆหรือว่าหูบอดเป็นคราวๆอารมณ์ก็ขึ้นขึ้นลงลงเนื่องจากพลังงานอารมณ์ที่ค้างอยู่ปรากฏออกมาให้เรา สลายมันไป รู้สึกเหนื่อยล้าอย่างมากหรือจู่ๆก็มีพลังงานบางอย่างเนี่ยล้นเหลือนะคะขึ้นอยู่กับชนิดของความถี่ที่เราเจอในตอนนั้นและขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะจัดการกับความถี่นั้นๆอย่างไร ลางสังหรณ์แม่นยำขึ้นตัวรู้หรือสิ่งที่ช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหามีความชัดเจนแม่นยำขึ้นความสามารถที่เกี่ยวกับสัมผัสที่6เกิดหรือมีเพิ่มมากขึ้น ท้องเสียหรือมวนท้องมีปัญหากับช่องท้องมีอาการเหมือนเป็นไข้หวัด อาจหิวบ่อยขึ้นมากหรือไม่อยากกินอะไรเลยในลักษณะที่ผิดปกติไปจากเดิม อาการเหล่านี้เกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นเพราะจิตวิญญาณเรามีการปรับระบบให้ถูกต้องบางครั้งการปรับตัวนี้เองอาจทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราจะตายเอาเสียให้ได้เหมือนกับช่วงที่ร่างกายเราต้องรักษาตัวเองจากไข้หวัดหรือไวรัสต่างๆนั่นเอง หากเราเป็นพวกไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นไม่ใช่พวกที่สนใจใส่ใจหรือมีความเมตตากรุณาเป็นที่ตั้ง ความถี่เหล่านี้จะสร้างความรำคาญและก่อกวนเราเป็นอย่างมากทั้งยังมีความเป็นไปได้ว่า จะไม่ซึมซับ หลอมรวมยกระดับขึ้นใหม่ คนเหล่านี้จะยังคงอยู่ในช่วงความถี่ที่ต่ำอยู่และไม่ได้รับประโยชน์ใดๆต่อคลื่นความถี่ที่เข้ามาที่สำคัญร่างกายอาจเริ่มมีปัญหาเพราะไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับความถี่ของโลกที่เปลี่ยนไปได้ หลายคนที่ไม่สามารถปรับกายเนื้อหรือจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ได้ดีพอ อาจจะทำให้ป่วยหนัก และต่อจากโรคนี้ไปเราจึงเห็นระยะนี้มีคนป่วยซึมเศร้าและเสียชีวิตไปหลายคนด้วยเหตุที่ว่าบางคนอาจเลือกที่จะไม่เปลี่ยนความถี่หรือบางคนอาจไม่มีพลังงานพอที่จะปรับตัวให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงนี้ได้นะคะก็ขอขอบคุณข้อมูลนะคะที่ ได้มาจากนางฟ้าอาณาจักรธาตุ ก็อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอาการต่างๆที่มีการเปลี่ยนคลื่นพลังงานนะคะอาการต่างๆนี่จุไรก็ได้สัมผัสมาทุกๆคนก็คงได้สัมผัสนะมาก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะเพิ่มความถี่ให้สูงขึ้นทุกวันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ